สวัสดีค่ะทุกคนพบกับสมหมาย แฮปปี้ Channel โอ้ยเราไม่ได้ถ่ายคลิปมานานนานมากเลยนะทุกคน เดี๋ยว พาทุกคนมาอัปเดตนะ ตอนนี้จริงๆ เป็นหน้าข้าวออกรวงแล้วนะคะทุกคนมาดูว่า ข้าวสมหมายจะเป็นยังไงบ้างไปค่ะทุกคนเดี๋ยวพาไปดูนะ นี่อ๋อแล้วนี่นี่ มันคือส้มเขียวหวานที่บ้านไอ้ที่ทุ่งนาปูเองนะทุกคน เดี๋ยวปอกให้ดูนะ ทุกคนคะ มดเขาออกมาจาก เนี่ย ออกมาจากส้ม ส้มเขียวหวาน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปูปอกก่อนนะ นี่ นี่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  นี่ทุกคนส้มเขียวหวานเดี๋ยวชิมดูนะ อันนี้ส้มเขียวหวาน ตรงนี้เลยเนี่ยอยู่เราอยู่ใต้ต้นส้มเขียวหวานนะคะ อืมหวาน อืม อร่อย เขาติดลูกนะคะทุกคนแต่อยู่สูงๆนะ ห้าหกลูกได้ นี่ลูกหนึ่ง อืม หล่น อันนี้ฝรั่งนะคะทุกคน เดี๋ยวเราเก็บ เก็บมะละกอไปให้ไก่กิน อุ้ยอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยว มะละกอ ไม่น่า คลิปนี้แลดูไม่มีสาระ พาทุกคนเที่ยวทุ่งนา นะคะ ฝรั่งขี้นก มี ตัวที่แดงเหลืองๆสุกนั้นนกมันเจาะไปแล้วนะคะทุกคน ก็ปล่อยให้นกกินไป เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเก็บอีกลูกหนึ่งที่ ที่สมบูรณ์นะคะ ทุกคนคะ อันนี้บ้านของเรานะ กระท่อมปลายนา อันนี้คือเตียงนอนที่กระท่อม สวยกว่าเตียงที่บ้านอีก
ไม่ว่าคุยเลยนะ
ทุกคน อ้าวไก่ไปไหนหมด พ่อไก่ไปไหนหมดล่ะ อืม โยนให้ ไก่กินนะทุกคน ไก่ ที่นาเราเลี้ยงไก่ บ้านด้วยนะคะ นี่มะละกอฮอลแลนด์ของเราทุกคนดูสิ เขามีแบบ กิ่งเยอะมากเลย ห้าหกกิ่งนะคะทุกคน แต่ต้นแม่เขาสูงมากเลย สูง เสียดฟ้า อันนี้ต้นต้นลูก เก็บได้ ใกล้ๆมือ อันนี้เขาแตกกิ่งเองนะคะทุกคนไม่ได้ทำอะไรเขาเลยอะ เดี๋ยวพาทุกคนไปเดินชมทุ่งนะคะ ว่าข้าวจะเป็นยังไงบ้าง อุ๊ย มะละกอล้มเหมือนแขกดำใบ กิ่งเขาเป็นสีดำนะคะทุกคน เดี๋ยวเก็บไป เอาไป ตำส้มตำเนาะ ปีนี้เห็ดไม่ออกเลยค่ะทุกคน ออกแต่เห็ดพิษ โอ้ยเราไปเที่ยวกัน นี่ค่ะทุกคนข้าว ออกรวงแล้วนะคะ น่าจะประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ของ ของทุ่งนา ได้ข้าวมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อะ สามสิบไหม ห้าสิบมั้งเนาะ นี่ออกรวงแล้ว ถ้าน้ำมาทันนะคะทุกคน มาสักเดือนสิงหานะ เราน่าจะบริหารจัดการได้ แต่นี่น้ำเข้ามากันยาแล้วค่ะทุกคน กันยากว่าจะ คือกันยาฝนเริ่มตก แต่ มีน้ำจริงๆตอนเดือนตุลาค่ะทุกคน ตอนที่พายุเข้าติดๆกันหลายๆลูกนะคะทุกคน ตอนนี้ก็เลยข้าวก็เลยได้แค่นี้ค่ะทุกคน พอได้ข้าว ไปต่อค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินดูไปรอบๆนะคะของทุ่งนาว่า จะพอได้ข้าวขนาดไหน อันนี้เรามองจาก อีกมุมนึงเนาะ แต่มุมฝั่งที่มีหญ้าเยอะๆ ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้าง ฝั่งนู้นของน้องสาว แทบ จะไม่มีต้นข้าวเลย แต่ก็ยังเหลือนะต้นข้าว ข้าวคือเขาเป็นพืชที่ อดทนมากเลย ขนาดแล้งมากนะคะทุกคน เขายังเหลือรอดต้นเลยอะ ถ้าเกิดว่า น้ำมาทันนะ โอ้ย นะ สักของเดือน ต้นเดือนกันยาแล้วกัน ทันนะคะทุกคน ถ้าต้นเดือนกันยา ฝั่งนี้หญ้าเยอะมากค่ะทุกคน ที่เห็นนี่หญ้าทั้งหมดเลยนะคะ ข้าวนิดนึง ขยันจัง ตรงนี้มันโตไวมากเลยนะเนี่ย นี่คือต้นหญ้าที่ตัดออกนะคะทุกคน เขาเรียกต้นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ขึ้นเยอะมากเลย เพิ่งเห็นปีนี้แหละเยอะ ชาวนายามจำเป็น <coughs> อาทิตย์นี้เราว่างว่างนะคะทุกคน ดีใจมากเลยที่เป็นอาทิตย์แรกที่เราว่าง เดี๋ยวเราจะมาปลูกต้นไม้มาตัดหญ้ากันนะคะทุกคน ยืนให้กำลังใจคนตัดหญ้า ทุกคนคะ เดี๋ยวเราจะมาปลูกต้นลำไยนะคะ อันนี้เราเพาะเมล็ดนะคะ แล้วก็น้อยหน่าหนังเราก็เพาะเมล็ดเหมือนกันนะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะมาปลูกดูนะว่าจะรอดไหม เพราะว่าเราซื้อต้นที่แบบ ที่จากร้านขายต้นไม้ที่แบบเป็นกิ่ง กิ่งตอนหรืออะไรพวกนี้ค่ะ มาปลูกตรงนี้ทีไรก็ตายตลอดเลยนะคะ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเป็น แบบเมล็ดมาปลูกจะรอดไหมคะทุกคน ให้แต่ได้กินเนาะ ให้แต่รอดอ่ะ พื้นได้ด้วยค่ะ เราปลูกง่ายๆนะคะ ดูซิเขาจะรอดไหม เสร็จแล้วนะคะทุกคน อันนี้ต้นน้อยหน่านะ อันนี้เพาะเมล็ดนะคะ เป็นน้อยหน่าหนัง เราก็คลุมฟางรอบๆเหมือนกันนะคะ ปลูกแบบไม่พิถีพิถันเลยค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ต้นลำไยนะคะ เราก็ปลูกแบบง่ายๆเหมือนกันนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปปลูกต้นยางนานะคะ แล้วก็มี กระเจียว กระเจียวหอมนะคะ มาจากบ้านนะคะทุกคน อันนี้คือต้นกระเจียวหอมที่เราเพาะไว้นะคะ นานแล้วนะคะ ก็จะเอามากลบดินไว้ที่นี่เลยนะคะ เขาจะหมดอายุขัยแล้วแหละ คือเขาแบบมันหน้า หน้าหนาว หน้าหนาวแล้วนะคะ เขาก็จะ ไม่ ไม่ออกดอกแล้ว ดอกเขาจะออกตอนหลังหน้าหลัง ตอนช่วงฝนตกอะค่ะ เดี๋ยวเราจะกลบไว้ที่รั้วทางนี้แหละ ที่ใกล้ๆกับ ที่เราปลูก ต้น นี่แหละ <laughs> นึกไม่ออกต้นอะไร <laughs> โอ้ยความจำ แล้วก็ต้นยางนาต้นแรกที่ปุ๊ชำไว้นะคะ อันนี้คือเป็นต้นยางนาที่ปุ๊เก็บเมล็ดมาเอง แล้วก็เพาะเองนะคะ นี่เราเก็บไว้ประมาณปีหนึ่งแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเอามาปลูกเนาะ เราจะปลูกยางนาไว้นะคะ เพื่อที่จะ เป็น อะไรอ่ะ คืออยากกินเห็ดละโงกแล้วจะทำเห็ดละโงกนะคะทุกคน แต่ว่าเราปลูกต้นยางนาปีที่แล้วรอดแค่สองต้นเองค่ะ ปีนี้เราปลูกเพิ่มหนึ่งต้น จริงๆปูเพาะไว้เยอะ แต่ว่ามันยังต้นเล็กๆอยู่นะคะ ก็เก็บไว้ก่อนเนาะ อาจจะไว้ปลูกปีหน้านะคะทุกคนอันนี้เราปลูกหนึ่งต้นก่อน เราปลูกช่วงนี้ก็อากาศชื้นอยู่ แล้วก็มีน้ำ หน้าเขาน่าจะรอดนะคะทุกคน ทุกคนค่ะวันนี้ได้งานค่อนข้างเยอะค่ะทุกคน ก็นานๆทีมานาทีหนึ่งนะคะทุกคนก็ ทำให้เต็มที่นะคะเพราะว่าปุ้นอะเอาต้นไม้ที่เราเพาะไว้ที่บ้านนะคะเอามาปลูกที่นาให้หมดแล้วก็จะเคลียร์พื้นที่หน้าบ้านนะคะเพื่อปลูก ต้นไม้ปลูกผักในหน้าหนาวนี้นะคะทุกคนก็ เตรียมตัวทำความสะอาดนะคะ ก็คลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนนะเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาทุกคนมา เกี่ยวข้าว มาลุ้นกันว่า เราจะได้ข้าวกี่ ถุงปุ๋ย เราใส่ข้าวในถุงปุ๋ยนะคะทุกคนนะคะคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ